สวัสดีครับ kafaak น้อยย่อยข่าวประจำวันที่ 22 ตุลาคม พุทธศักราช 2554 นะฮะ วันนี้ข่าวด้าน it มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ ไปดูกันเลยดีกว่า ข่าวแรกของเราเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องของ Android Market ครับ ที่เขาประกาศออกมาแล้ว อย่างเป็นทางการว่าเมื่อสิ้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาทะลุ 500,000 แอปไปแล้วนะครับ โอ้โห แข่งกันเต็มที่เลยกับ Apple App Store นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าอยู่ที่ 600,000 แอป ตอนนี้ก็ห่างกันไม่ไกลแล้วนะฮะ หลังจากที่ปล่อยให้ Apple App Store นำหน้าไปก่อน Android ตามมาไล่มาติดๆแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีข้อน่าสงสัยข้อน่าสนใจคือ ในบรรดาแอปใหม่ๆที่เพิ่มเข้าไปนั้นนะครับ Apple ถอดแอปออกแค่ 24% จากจำนวนแอปใหม่ๆทั้งหมดนะฮะ แต่ว่า Android ถอดออกไปมากถึง 37% เลยทีเดียวนะครับ ก็ชวนให้สงสัยว่า เฮ้ยทำไมแอปใหม่ๆที่มันต้องโดนถอดออกมาเนี่ย มันเยอะได้มากถึงขนาดนั้นนะฮะ อีกส่วนหนึ่งก็คือตรงนี้มันเป็นเกมที่เรียกว่า number game ครับ คือแข่งกันว่าจำนวนตัวเลขอะไรมันใครมันมากกว่ากัน แต่ถ้าเราดูดีๆกันแล้วนะครับจำนวนแอปที่แบบเจ๋งๆอ่ะใช้ประโยชน์ได้จริงๆบน Android เนี่ย ก็ยังห่างชั้นจากตัวของ Apple App Store อยู่เหมือนกันไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นผลมาจากการที่มี fragmentation ครับ คือ Apple เนี่ยไม่จะเป็นตัว iPhone iPod Touch หรือว่าตัว iPad นะครับ จะเป็นตัวไหนก็แล้วตามแต่เนี่ยก็สามารถเล่นแอปพลิเคชันได้เหมือนกันหมดเลยนะ แทบจะไม่แตกต่างกันมากยกเว้นรุ่นมันจะเก่าจริงๆแบบ 2 ปี 3 ปีก่อนจริงๆเลย แต่ Android เนี่ยไม่ใช่นะครับ ปีเดียวกันเองเนี่ยมันก็จะมี Android ในรุ่นราคาประหยัดโคตรๆกับรุ่นแบบสเปคเทพเมพสุดๆเลยใช่ไหมฮะ ซึ่งทั้ง 2 รุ่นนี้ที่มันแตกต่างกันแบบบวกกับลบขนาดนั้นเนี่ยมันเล่นแอปพลิเคชันตัวเดียวกันได้ผลต่างกันเยอะมาก หรือบางแอปพลิเคชันเองเนี่ยต้องใช้สเปคเมพเลยนะฮะ สเปคกระจอกกระจอกเนี่ยเล่นไม่ได้เลยนะครับ ข่าวต่อมาครับก็เมื่อเร็วๆนี้แหละ Apple ก็ตามรอยของชาวบ้านเขานะครับ ก็ต้องออกมาประกาศผลประกอบการประจำไตรมาสที่ 4 กันแล้วนะครับ ซึ่งผลออกมานะตัวเลขก็เห็นกันชัดเจนว่าสุดๆนะฮะสมแล้วนะครับที่ราคาหุ้นมันสูงได้ปรี๊ดสะใจขนาดนั้น เพราะยอดขายของ iPhone ครับ 17.07 ล้านเครื่องนะฮะ iPad เองก็ 11.1 ล้านเครื่อง ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะฮะ ซึ่งโอเค อาจจะถ้าที่ Wall Street Journal รายงานมาเป็นจริงก็อาจจะสู้ Samsung ไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเทียบราคาต่อเครื่องแล้วผมว่ายอดขายเนี่ยชนะขาดกำไรเนี่ยกินแบบไม่ติดฝุ่นเลยทีเดียว เครื่อง Mac เองก็น่าสนใจครับ ขายได้ 4.89 ล้านเครื่อง ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่ายอดขายเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วอาจจะนำไปสู่การที่เครื่อง Mac เนี่ยอาจจะกลืนกินตลาด PC ไปมากขึ้นเรื่อยๆ เช่นเดียวกัน คนใช้ Mac ก็ต้องระวังนะครับจำนวนขายเยอะขึ้นเนี่ยก็หมายความว่าผู้ที่ไม่หวังดีนะพวกแฮกเกอร์ พวกคนที่ทำพวกมัลแวร์ต่างๆนะครับ ก็อาจจะมาตั้งเป้าเล็งเครื่อง Mac บ้างแล้วก็ได้นะครับ ส่วนยอดขายของ Apple นั่นเองนะฮะเมื่อไตรมาสที่ผ่านมาอยู่ที่ 28,270 ล้านเหรียญสหรัฐครับ โอ้โห คูณเป็นเงินไทยนี่เป็นแสนแสนล้านบาทเลยทีเดียวนะฮะ ข่าวต่อมาครับ ในที่สุดนะครับ BlackBerry ครับก็ออกตัว BlackBerry Playbook 2.0 Developer ให้มาดูได้มาพรีวิวกันจนได้นะครับ ซึ่งตัวใหม่เนี่ยเขาว่ากันว่านะครับมีเรื่องของการจัดการตัว interface ที่ดีขึ้นนะครับ มีไอคอนแบบโฟลเดอร์เหมือน iOS แล้วอ่ะ คือของเขามันดีนะก็เลยต้องทำตามนะครับ ส่วน Android App ที่ Apple ทาง BlackBerry ทาง RIM นะครับ สัญญากันมาว่า เอ้ย คุณได้เล่นแน่ คุณได้เล่นแน่เนี่ย ตั้งแต่ BlackBerry Playbook 1.0 นะครับ ก็ตอนนี้ก็มีวี่แววว่าจะได้เล่นกันแล้วจริงๆนะครับบน BlackBerry Playbook 2.0 นะครับ ดูตรงนี้ได้นะ จะมีทั้ง Winamp มีทั้งอะไรที่หน้าตาไอคอนดูก็รู้แล้วว่า เฮ้ย นี่ Android ชัดๆ เลย Tweetcaster อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือ Gmail นะฮะ แต่ว่าจากการที่ดูข่าวนะครับ เขาก็บอกว่ามีการทดสอบแล้วว่าแอปพลิเคชัน บางตัวของ Google เนี่ยที่เป็นตัว Android นะครับรันบนตัว BlackBerry เนี่ยถือว่าลื่นทีเดียว แต่ว่าก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าแอปพลิเคชันตัวไหนบ้างที่จะสามารถรันบน Playbook ได้ตัวไหนบ้างที่จะรันบน Playbook ไม่ได้นะครับ ข่าวต่อมาครับ ก็ยังเป็นเรื่องของ Android นะฮะเขาบอกว่า Android Ice Cream Sandwich นั้นนะครับจะรองรับตัว Stylus ในลักษณะของ Native เลยนะครับ ก็หมายความว่า เมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่เรามีตัว Android หรือว่าจริงๆ แล้วพูดถึง iOS iPad ด้วยนะครับ เวลาเราจะเขียนอะไรเนี่ย มันเขียนไม่ได้นะไม่เหมือน Stylus สมัยตัว Windows Mobile นะครับ แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนไปใช้ Stylus ที่เป็น Capacitive ก็จะเขียนได้ แต่มันก็มีปัญหาอีกเพราะหัวปากกามันนิ่ม หัว Stylus มันนิ่มทำให้มันเขียนแบบ ออกมาได้ไม่ดีนะครับ จนกระทั่งผู้ผลิต Android เองก็เลยต้องทำ Stylus เป็นของตัวเองนะครับ ก็ต้องออกแบบซอฟต์แวร์ พัฒนาตัวฮาร์ดแวร์ขึ้นมาเอง เพื่อให้ สามารถใช้ Stylus แบบหัวแข็งๆได้ เหมือนอย่างที่ HTC Flyer หรือว่า Samsung Galaxy Note ที่จะออกมาเร็วๆนี้ ใช้กันนะครับ แต่ว่าสำหรับตัว Ice Cream Sandwich เนี่ยเขาบอกว่าไม่มีปัญหาแล้วเพราะว่าตัวออกมันเองเนี่ยรองรับ ตัว Stylus นะครับ ในลักษณะที่เรียกว่าเป็น native คือ ไม่ต้องมานั่งพัฒนาซอฟต์แวร์ใช้เองแล้วแหละ ขอแค่ทำฮาร์ดแวร์มารองรับ เข้ากับตัว OS ก็พอแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ แต่ว่าก็เป็นเครื่องยืนยันให้เห็นว่าถึงแม้เราจะพยายามนะครับ มาใช้ให้มันง่ายเป็น touch screen ใช้นิ้วแตะก็พอแล้วเนี่ย สุดท้ายแล้วคนเราก็ยังมองว่าบางอย่างบางงานเนี่ยใช้ stylus ดีที่สุดนะครับ ถัดไปที่ข่าวต่อไปครับไปนี้ไปเร็วหน่อยละกัน เพราะ Samsung ก็บอกว่าไอ้ Galaxy Tab 7 ตัว plus นะครับ ก็จะวางจำหน่ายวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้ หรือประมาณกลางเดือนหน้าหลังน้ำท่วมบ้านเรานั่นเอง สนนราคาอยู่ที่ประมาณ 400 เหรียญนะครับ ซึ่งก็ถือว่าไม่แพงมาก สเปคนั้นก็โอ้โห ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ เป็น Dual Core CPU 1.2 GHz ใช้ Android Honeycomb 3.2 ครับ กล้อง 3.2 ล้านพิกเซลเหมือนเดิมก็จริง แต่ว่าสามารถถ่ายวิดีโอ 720p High Def ได้นะครับ โอ้โห น่าสนใจกันไหมล่ะ ถัดมาไปดูที่ Yahoo บ้างนะครับ ช่วงนี้ Yahoo ถึงคราวที่เป็นช่วงตกต่ำแล้วนะฮะ แต่ว่าก็ยังดีที่ ถึงแม้สตีฟ บัลเมอร์บอกว่าเฮ้ยรู้สึกดีจริงๆเลยที่ไม่ได้ซื้อ Yahoo ไปตอนนั้นในราคาหุ้นละ 44 เหรียญ ตอนนี้เหลือประมาณ 18 นะครับ แต่ว่า Microsoft ก็ยังมีข่าวว่ายังสนใจในการจะซื้อ Yahoo อีก ล่าสุดนี่ Google เองก็สนใจเหมือนกันนะครับกำลังศึกษาถึงความเป็นไปได้ที่จะซื้อ Yahoo เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะต้องลำบากใจนิดนึง เพราะว่ายังมีเรื่องของ antitrust นะครับ Act ที่ อาจจะมาห้ามปรามไม่ให้ Google ซื้อ Yahoo นะเพราะ Microsoft เองก็เจอเคสนั้นเหมือนกันทำให้ปี 2008 ไม่สามารถซื้อ Yahoo ได้สำเร็จนะครับ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ แต่ถ้าเกิด Google ซื้อ Yahoo ไปเนี่ย ก็อาจจะส่งผลต่อ เขาเรียกอะไรนะ ตลาดของ Search Engine ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่า Yahoo เองก็เป็นถือว่ายังเป็นหนึ่งใน Search Engine ยักษ์ใหญ่เหมือนกันแม้ว่าจะใช้เทคโนโลยีของ Bing ของ Microsoft แล้วก็ตาม ถัดมาครับ Office ที่ของ Facebook ที่ Ireland นะฮะอาจจะซวยแล้วเพราะอาจจะโดนปรับถึง 138,000 เหรียญสหรัฐเลยนะฮะฐานที่ว่าแอบเก็บข้อมูลผู้ใช้งานที่ถูกลบเอาไว้แล้วเอาไว้ คือเรื่องมันแดงออกมาตอนไหนรู้ไหมครับ ตอนที่หนุ่มวัย24 ครับเป็น ชาวออสเตรียนะครับออสเตรียนะครับ เรียนด้านกฎหมาย เขาไปยื่นเรื่องขอให้ Facebook เนี่ยส่งข้อมูลส่วนตัวของเขากลับมาให้หน่อย แต่บังเอิญพอค้นข้อมูลส่วนตัวของเขาปรากฏว่า เฮ้ยทำไมข้อมูลบางอย่างที่ฉันลบออกไปแล้วจาก Facebook เนี่ย Facebook ยังส่งกลับให้ฉันได้ ก็แสดงว่า Facebook ต้องแอบเก็บไว้แน่ๆ ก็เลยยื่นฟ้อง Facebook ไปเลยนะครับ ประมาณ 21 เรื่อง โอ้โห ก็ส่งผลให้ถ้าเกิดว่า Facebook ไม่ทำตามนะครับ ไม่สามารถทำตามเรื่องนี้ได้เนี่ยอาจจะโดนปรับถึง 138,000 เหรียญทีเดียว แต่เรื่องที่มันร้ายกว่านั้นก็คือว่าพอถ้าเกิดเรื่องนี้มันเป็นจริงขึ้นมานะครับ คุณลองคิดว่าคนอื่นๆเนี่ยจะรู้สึกยังไงกับ Facebook เพราะรูปที่ฉันอยากจะลบ ข้อความที่ฉันอยากจะลบเนี่ยก็มั่นใจว่าน่าจะถูกลบออกไปแล้ว แต่ว่าเฮ้ย Facebook แอบเก็บไว้โดยที่พวกเราไม่รู้ตัว ชื่อเสียง Facebook นั้นอาจจะถึงกับหม่นหมองไปได้เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตรงนี้มันร้ายแรงกว่าโดนปรับ 138,000 เหรียญซะอีก ข่าวถัดมาครับ โอ้โห งานนี้ เมื่อวานผมพูดถึงเรื่องของตัว Smart Cover บน iPad 2 ที่สามารถ bypass ตัว passcode ได้ทำให้คนที่ไม่หวังดีเนี่ยสามารถเข้ามาลบแอปพลิเคชันได้ถ้าเรายังอยู่หน้า home screen สามารถอ่านอีเมลได้สามารถดูข้อความใน Twitter ได้ คือทำอะไรก็ได้ตามแต่ว่าเราใช้ครั้งสุดท้ายอยู่ที่หน้าจอไหนนะครับ ถ้าอยู่ในหน้าจออีเมลเขาก็อ่านอีเมลเขาได้ ถ้าอยู่บน Twitter อ่าน Twitter เขาได้ ถ้าอยู่บนหน้า home screen จะ uninstall application บนเครื่องของเราก็ได้ไม่มีปัญหาเลย แล้วล่าสุดฮะ Sophos นะครับนักวิจัยของ Sophos ก็บอกว่า เฮ้ยเขาเพิ่งค้นพบว่า ถ้าเราล็อก passcode ไว้ แต่ว่าไปเปิดฟังก์ชันบอกว่าในขณะที่ล็อกหน้าจอไว้อยู่เนี่ย ก็ยอมให้ใช้ Siri ได้นะครับ เราจะสามารถสั่งให้ Siri เนี่ย ส่งอีเมลก็ได้ส่ง SMS ก็ได้ จะไปแก้ไขข้อความแก้ไขตัวแผนตารางนัดหมายของเราก็ได้ โดยที่ Siri ก็ไม่ได้ฉลาดถึงขนาดว่าตรวจจับเสียงได้ว่าเอ้ยเจ้านายฉันเสียงเป็นแบบไหนใช่ไหมครับ ฉะนั้นสมมติเราล็อก passcode ไว้อยู่นะครับ แล้วเราก็ปิดเครื่องวางไว้ มีคนไม่หวังดีเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยสามารถเปิดเครื่องเราเออล็อก passcode เหรอไม่เป็นไรกดปุ่ม Home ใช่ไหมครับ แตะๆมา 2 ทีเพื่อเปิด Siri ขึ้นมาใช้ แล้วสั่งให้ Siri เนี่ยส่งอีเมลส่ง SMS จากเครื่องของเราได้เลย โดยที่ไม่ต้องสนใจว่าล็อก passcode อยู่หรือเปล่า โอ้โห งานนี้นะครับบอกตรงๆนะฮะ Apple มีช่องโหว่ที่ต้องอุดในเรื่องพวกนี้เยอะมากผิดปกติมากเลยนะครับ แล้วก็ได้เวลาที่จะต้องจากกันไปแล้วนะครับ ดึกแล้วนะเที่ยงคืนกว่าๆแล้ว ส่วนใครที่ยังอยากจะคุยกับผมก็ไม่มีปัญหา ถ้าเล่น Twitter mention เข้ามาครับ ผมอยู่ที่ twitter.com/kafaak ครับ ส่วนใครเล่น Facebook กดไลค์กันสิที่ facebook.com/kafaakblog ครับผมคุยกันได้ที่นั่น ใครที่เล่น Google Plus ไม่มีปัญหา ผมอยู่ในแวดวงของคุณได้ทันที เมื่อคุณไปที่ gplus.am/kafaak และเพิ่มผมเข้าแวดวงนะฮะพรุ่งนี้นะครับ จริงๆต้องเรียกวันนี้แล้วเพราะนี่เที่ยงคืน มาติดตามชมกันครับ ผมเพิ่งได้ตัว Galaxy Tab 8.9 นิ้วมานะฮะกำลังจะเขียนรีวิวให้ได้อ่านกันนะครับ ที่ kafaak.wordpress.com ครับ แต่สำหรับคืนนี้ขอตัวราตรีสวัสดิ์ไปก่อนนะครับ พรุ่งนี้ค่อยตื่นมาลุ้นน้ำท่วมกันใหม่ ฝันดีทุกท่านครับ